โรงเรียนแม่พริกวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ ห้า ถนนแม่พริก ตำบลพระบาทวังตวง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง โรงเรียนแม่พริกวิทยาจัดการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านผู้บริหารได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มากำหนดเป็นนโยบายของโรงเรียนในการจัดการบริหาร จัดการส่งเสริมให้ครูได้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และจัดงบประมาณให้เพียงพอกับการดำเนินการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดอุปนิสัยพอเพียง มีการวัดและการประเมินผลเพื่อให้ทราบถึงการจัดการเรียนการสอนว่ามีผลสำเร็จอย่างไร แล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาให้เกิดแก่ผู้เรียน ด้านผู้เรียนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกิดจากบ้านของตนเอง ที่มีการอนุรักษ์ไว้ให้นักเรียน ได้ตระหนักเห็นคุณค่าและมีการอนุรักษ์ไว้ในด้านชุมชน และชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน บูรณาการท้องถิ่น มีวิทยากรมาให้ความรู้ ผู้เรียน โรงเรียนได้ให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ตามสโลแกน ส่งเสริม สานสื่อ สร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้เรียนได้ดำรงถึงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และตัวผู้เรียนก็อยู่ในชุมชนของแม่พริก ควรได้รับการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อนำไปเลี้ยงชีพ มีชีวิตที่อยู่อย่างพอเพียงต่อไป